สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมแอดมินบิวนะครับกับรายการ SoccerGate Review อีกเช่นเคย วันนี้เราอยู่กับรองเท้าแบรนด์ของคนไทยเรานั่นเอง นั่นก็คือ PAN นะครับผมก็เราอยู่กับ PAN 2 รุ่นนะ นั่นก็คือนี่เลยรุ่นแรกนะครับเป็น PAN BALANCER TOUCH X Flyknit นะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งรุ่นนะครับผมนั่นก็คือ PAN Super Sonic TPU Flyknit 23.1 รองเท้า 2 รุ่นนี้นะก็จะมาเป็นโทนสีเดียวกันเลยนะครับผมนั่นคือสีแดงแบบนี้เลยนะวิ่งในสนามนี่แบบโอ้โหเด่นแน่นอน ก็ผมขอเริ่มจากตัว Super Sonic TPU Flyknit 23.1 ก่อนแล้วกันนะครับ ตัวนี้บอกว่าเป็นคอลเลคชันใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมที่ PAN เนี่ยทำเป็นโมเดลใหม่ก็คือมาพร้อมกับตัว Flyknit นะครับนี่นะก็คือ Flyknit ทั้งตัวแล้วก็เคลือบฟิล์มชนิดพิเศษเพื่อเพิ่มความกระชับเข้าไปนั่นเองนะครับผมทำให้เท้ากับรองเท้าเนี่ยเป็นชิ้นหนึ่งชิ้นเดียวกันนั่นเองด้านข้างนะก็จะเป็นโลโก้ PAN เป็นนูนๆขึ้นมานะครับ2ขีดแบบนี้นะก็มี texture นิดหน่อยนะครับผมแล้วก็ด้านข้างจะเขียนว่า Super Sonic ส่วนด้านหลังนะครับผมก็จะเป็นโลโก้ PAN แบบนี้เลยด้านในนะครับผมก็ไม่มีอะไรนะก็เป็นโลโก้ปกตินะครับส่วนสำคัญของรองเท้ารุ่นนี้คือคอนเซ็ปต์เนี่ยเป็นรองเท้าสาย speed นะครับเน้นความกระชับแล้วก็น้ำหนักเบาเป็นหลักเลยตั้งแต่ผมจับมานะผมรู้สึกว่าน้ำหนักเนี่ยค่อนข้างเบานะครับผมเรามาดูตรงชุดพื้นกันบ้างชุดพื้นรุ่นนี้นะก็จะมาเป็นเทคโนโลยี durable frame ตรงนี้นะก็จะเป็นแกนกลางที่เพิ่มความแข็งแรงให้กับตัวชุดพื้นรองเท้าช่วยในการแบบกระจายน้ำหนักรองรับน้ำหนักนั่นเองแล้วก็ชุดปุ่มนะตัวปุ่มลักษณะปุ่มเนี่ยก็จะเป็นปุ่มกลมผสมใบมีดนะครับผมลักษณะปุ่มแบบ FG เนาะก็จะเหมาะกับสนามหญ้าจริงเป็นหลักผมรู้สึกว่าในตัวนี้นะปุ่มเขาค่อนข้างแบบทำสั้นลงมานิดนึงชุดปุ่มลักษณะนี้นะก็ช่วยในการออกตัวได้ดีนะครับผมเปลี่ยนทิศทางได้ดีนั่นเองเรามาต่อกันอีกรุ่นนะครับผมนั่นก็คือรองเท้าสาย control ตัวใหม่ของ PAN นั่นเองเป็นการร่วมดีไซน์ออกแบบจากนักเตะอาชีพของเราเนี่ยก็คือพี่อุ้มธีราทรบุญมาทันนั่นเองสำหรับตัว Balancer Touch X Flyknit ตัวใหม่ล่าสุดนะครับเทคโนโลยีนะครับผมสำหรับรุ่นนี้นะก็จะเป็นตัว knit ทั้งตัวเหมือนกันเลยแล้วก็มีการเคลือบฟิล์มชนิดพิเศษเพื่อเพิ่มการป้องกันแล้วก็เพิ่มความกระชับของตัวรองเท้าได้ดีมากขึ้นเองแล้วก็มีเทคโนโลยีนะครับผม Dynamic Skin ตัวหน้าสัมผัสนะครับผมเวลาเราสัมผัสกับลูกฟุตบอลหรือ control เนี่ยมันก็จะช่วยให้เรา control ได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองส่วนด้านข้างตรงด้านนอกนะครับผมตรงนี้นะก็จะเขียนว่า Balancer Touch X แล้วก็มีโลโก้ PAN อยู่ด้านหลังนะครับแล้วก็ตรงนี้นะก็บอกว่าเป็นรองเท้าแบบอาจจะไม่ใช่ข้อสูงนะครับผมแต่ตรงลิ้นรองเท้าตรงนี้นะครับจะเป็น knit นะเพื่อเพิ่มความกระชับเวลาสวมใส่นั่นเองส่วนชุดปุ่มนะก็จะเป็นแบบ balancing frame นะครับผมบอกว่าตัววัสดุตรงนี้จะมีความแข็งแรงทนทานรองรับหนักได้ดีนั่นเองชุดปุ่มเนี่ยก็จะออกแบบมาเป็นปุ่มเหมือนหกเหลี่ยมนะครับเป็นกลุ่มกลมแล้วก็มีปุ่มสามเหลี่ยมแบบนี้นะบอกว่าหลายลักษณะมากนะครับผมปุ่มลักษณะแบบนี้เขาบอกว่ามีอิสระในการเคลื่อนที่นะไม่ว่าเราจะแบบพลิกตัวพลิกซ้ายตัวนี้ก็ค่อนข้างให้อิสระได้ดีเลยนะครับเรามาเริ่มชั่งน้ำหนักว่ารองเท้า2รุ่นนี้น้ำหนักเท่าไหร่นะครับอันนี้อ้างอิงจากไซส์40นะครับผมขอเริ่มชั่งจากตัว Super Sonic ก่อนแล้วกันตัว Super Sonic น้ำหนักอยู่ที่215 กรัมเท่านั้นนะครับผมก็ค่อนข้างที่บอกว่าเบาเลยนะสำหรับรองเท้าสาย speed นะครับผมมาอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับสำหรับตัว Balancer กันบ้างตัว Balancer รองเท้าสาย control ของเราน้ำหนักอยู่ที่ 30 กรัม ก็ว่าห่างกันนิดหน่อยนะครับ ชัดเจนรองเท้าสาย speed เนี่ยใครที่ชื่นชอบนะไปที่ Super Sonic ได้เลยนะครับผมแต่ถ้าใครที่ต้องการรองเท้าที่แบบมีความกระชับ สามารถ control บอลได้ดี ผมแนะนำว่ามาทาง Balancer ได้เลย เรามาพูดถึงราคากันบ้าง ตัว PAN Super Sonic TPU Flyknit 23.1 นะครับผมราคาเนี่ยอยู่ที่ 2,790 บาทเท่านั้นนะครับ ส่วนตัว PAN Balancer Touch X Flyknit นะครับผมตัวนี้นะจะอยู่ที่ 3,590 บาทนะครับผมแต่สิ่งที่แตกต่างกันนะครับในกล่องเนี่ยตัว Balancer เนี่ยก็จะมีถุงผ้าแล้วก็โปสการ์ดแถมให้นั่นเอง เพื่อนๆที่สนใจรองเท้า 2 รุ่นนี้นะครับผมวันนี้ก็สามารถสั่งซื้อได้แล้วนะครับที่ร้าน SoccerGate ทั้ง 4 สาขานะครับผมและสำหรับเพื่อนๆที่ไม่สามารถเข้ามาที่หน้าร้านได้นะครับก็สามารถสั่งซื้อได้ทางออนไลน์นะครับผมที่แฟนเพจ SoccerGate แล้วก็เว็บไซต์ soccergatestore.com นั่นเองใครที่ชื่นชอบนะ วันนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับคลิปหน้านะครับผมจะเจอรองเท้ารุ่นไหนนะ ฝากติดตามได้ที่ SoccerGate ประตูสู่โลกฟุตบอลวันนี้ผมก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ